สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของมังงะน้ำดี ดีกรีรางวัลมังงะ Grand Prize ปี สองพันยี่สิบ อย่างเรื่อง Blue Period มาเล่าให้ฟังกันนะฮะ โดยที่มังงะเรื่องนี้นั้นจะเป็นผลงานของอาจารย์ยามากุจิซึบาสะที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Afternoon รายเดือนของทางสำนักพิมพ์โคดันชะมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองล่ะครับ ซึ่งเจ้ามังงะ Blue Period เรื่องนี้นั้นเคยได้รับเลือกเป็นอันดับที่ สาม ในงานประกวด Manga Grand Prize สองพันสิบเก้า มาก่อน และพอมาถึงงานประกวด Manga Grand Prize สองพันยี่สิบ นั้นนะครับ Blue Period ก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงอีกครั้ง และแน่นอนว่าในครั้งนี้ผลงานมังงะเรื่อง Blue Period ของอาจารย์ยามากุจิซึบาสะนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไปครอง หลังจากที่ทางโคดันชะประกาศนำมังงะน้ำดีเรื่องนี้มาทำอนิเมะไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และได้มีการเผยภาพ key visual กับคลิปตัวอย่างแรกมาให้ได้ชมกันไปแล้วนั้นนะฮะ ล่าสุดสำหรับ Blue Period มังงะแนวดราม่าที่เล่าเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นกับศิลปะเรื่องนี้ ก็ได้มีการปล่อยภาพ key visual ลำดับที่ สอง พร้อมกับเผยตัวละครออกมาเพิ่มเติมให้แฟนๆได้ชมกันสำหรับตัวอนิเมะ Blue Period ที่สร้างขึ้นโดยดัดแปลงมาจากผลงานมังงะของอาจารย์ยามากุจิซึบาสะคนนี้เนี่ยทางโคดันชะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยรายชื่อของทีมงานหลักกันไปแล้วล่ะครับ ซึ่งทีมงานหลักของฉบับอนิเมะก็จะมีดังนี้ Chief Director หรือผู้กำกับหลักนั้นจะเป็นคุณมาสึนาริโคจิ และผู้กำกับจะได้คุณอาซาโนะคัตสึยะมารับหน้าที่ในส่วนนี้ไป และยังได้คุณชิรายะโทโมยุกิมาเป็นผู้ออกแบบตัวละครให้ ก็ต้องบอกเลยละฮะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวบทอนิเมะนั้นจะได้คุณโยชิดะเลโกะมือเขียนบทที่ฝากผลงานที่น่าจดจำไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Violet Evergarden K-On ไปจนถึง Angelic Layer ก็เรียกได้ว่าเชื่อมือได้เลยล่ะครับ และสำหรับงาน production นั้นตัวอนิเมะ Blue Period เรื่องนี้ก็ได้ Seven Arc Studio ที่เคยฝากผลงานดีๆไว้อย่างเรื่อง โทนิคากุคาวาอิหรือชื่อไทยแต่ยังไงภรรยาผมก็น่ารักมาเป็นผู้ดูแลอีกด้วย มาถึงตรงนี้นะฮะ เรามาลองฟังเรื่องย่อคร่าวๆของ Blue Period เรื่องนี้กันสักหน่อย เผื่อว่ายังมีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยรู้จักเรื่องนี้มาก่อน และเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมต้อนรับการมาของตัวอนิเมะกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย โดย Blue Period เรื่องนี้นั้นจะเล่าเรื่องราวของยากุจิ ยาโทระ นักเรียนมัธยมปลายผู้มีผลการเรียนยอดเยี่ยมและเป็นอันดับต้นๆของโรงเรียน แบบที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จไปทุกอย่าง แต่ตัวเขากลับรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นว่างเปล่า เพราะในชีวิตทุกๆวันของเขานั้นจมอยู่กับความกระวนกระวายใจ และอาศัยอยู่กับความว่างเปล่านั่นเอง แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้พบกับภาพวาดสีน้ำมันที่ทำให้จิตใจของเขาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง จนทำให้เขาหันมาวาดภาพด้วยตัวเอง และเริ่มรู้สึกถึงความสนุกในชีวิตเป็นครั้งแรกเลยล่ะฮะ ตัวเขานั้นได้ค้นพบว่าจริงๆ แล้วเขาชื่นชอบที่จะได้วาดรูปและหลงไหลในโลกแห่งศิลปะ ยาโทระจึงตั้งใจที่จะเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะ และเป็นศิลปินมืออาชีพให้ได้นั่นเองสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะฮะที่สนใจและกำลังรออนิเมะเรื่องนี้อยู่ ก็เตรียมตัวให้พร้อมได้เลยครับ เพราะกำหนดการฉาย Blue Period ฉบับอนิเมะนั้น จะเริ่มฉายตอนแรกให้เราได้ชมกันภายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้แล้ว และหากเพื่อนๆ คนไหนที่เคยอ่านหรือรู้จักเรื่องนี้อยู่แล้ว อยากที่จะป้ายยาแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ